สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับเกิดอะไรขึ้นที่สนามเมสตายานะครับในศึกโคปาเดลเรย์นะ ระหว่างบาเลนเซียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาและก็เป็นบาร์เซโลนาที่บุกมาเอาชนะได้อีกแล้วนะย้ำแค้นไปอีกแล้ว 5-0 ใน LaLiga เพิ่งพบกันมาเองนะครับไม่กี่อาทิตย์ก่อนนั้นเป็นบาร์เซโลนาที่เอาชนะไปได้ถึง7-1 เกมนี้ย้ำแค้นหนักเพิ่มขึ้นไปอีก มันก็ยิ่งคือผมว่าเกมนี้จริงๆอ่ะผมคาดคิดว่าบาเลนเซียเองน่าจะเล่นเกมรับให้เหนียวแน่นเลยเล่นแบบจ๋าๆเลยแต่มาก็มาแบบนั้นนะบาเลนเซียเองมาเพื่อเล่นเกมรับแต่ด้วยผมว่าด้วยศักยภาพของนักเตะมันไม่สามารถเล่นคือเราเดี๋ยวเราไปว่ากันในเกมกันแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ5ประตูแล้วก็รายละเอียดในเกมแต่ก่อนจะไปว่ากันในเรื่องของรายละเอียดในเกมนะครับผมขอ ฝากเรื่องการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับทุกๆกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เอาละฮะไปว่ากันต่อในเรื่องของเนื้อหาอย่างที่ผมว่าไป เกมวันนี้ดูแล้วตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นแต่พอเริ่มเกมมาบาร์เซโลนาก็ได้ประตูออกนำเร็วเลยจากจังหวะของบาลเด้เองเปิดคลอสเข้าไป สายตาดีมากการอ่านเกมทุกสิ่งอย่างเลยผม เข้าใจเลยว่าทำไมวันนี้บาเลนเซียโดนจังหวะแบบนี้ของบาร์เซโลนาจัดการหลายต่อหลายลูกและโอกาสหลายครั้งก็มาจากจังหวะอะไรเหล่านี้นั่นก็คือการเล่นชิงจังหวะ ด้วยการที่บาร์เซโลนารู้ดีแล้วนะครับเขายกแนวรับขึ้นมาดัน line up กันขึ้นมาสูงดังนั้นพื้นที่มันมีให้เล่นค่อนข้างเยอะ และบาเลนเซียเองไม่ได้เข้าไปไล่ press ขนาดนั้นยืนรับตั้งโซนยืนรับแล้วก็รอให้บาร์เซโลนาทำเกมขึ้นมาแล้วค่อยไปไล่ press แต่นั่นแหละครับพอมันเปิดพื้นที่ให้มันก็กลายเป็นบาร์เซโลนาเองสามารถที่จะเลือกได้ทำได้ตามใจและจังหวะเล็กๆน้อยๆแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นในเกมมันก็เปลี่ยนเป็นประตูหลายต่อหลายครั้งด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นประตูแรกตั้งแต่นาทีที่3นะครับเริ่มมาจากเบลเด้ทางฝั่งซ้าย เปิดเข้ามาเปิดเรียกนะครับบอลโค้งหนีแนวรับมาแล้วก็เป็นตัวของเฟอร์รานตอเรสที่วิ่งเข้าไปแล้วก็ยิงลูกนี้สวนผู้รักษาประตูเข้าไป จังหวะของเฟอร์รานตอเรสที่ยิงจังหวะนี้เฟอร์รานตอเรสเองไม่ได้สนใจแนวรับของบาเลนเซียเองที่วิ่งตีคู่เข้ามาเลยสมาธิเขาจดจ่ออยู่กับลูกฟุตบอลเท่านั้นเลยเราจะเห็นนะครับว่าจังหวะที่นักเตะของบาเลนเซียเองวิ่งเข้ามาขวางอ่ะคือเท้าเนี่ยเข้ามาขวางแล้วนะแต่เหมือนกำลังจะเตะให้บอลเนี่ยมันเขี่ยมันพ้นทางไป แต่ปรากฏว่าเท้าของเฟอร์รานตอเรสเองก็สอดเข้ามา โดนลูกฟุตบอลพอดีนะครับแล้วก็เข้าประตูไปกลายเป็นบาร์เซโลนาออกนำเร็วเลยตั้งแต่ช่วง3นาที1-0 พอออกนำเร็วครับไอ้7ประตูที่เคยเกิดขึ้นมันก็เกิดความคิดเหมือนกันว่าหรือมันจะไปถึงขนาดนั้นไหมแต่ผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกันว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเคยเจอกันมาแล้วมันน่าจะมีอะไรที่พัฒนาขึ้น แต่ด้วยผมมองเลยว่าเกมนี้ด้วยศักยภาพของนักเตะบาเลนเซียมันไม่ได้อยู่ในจุดที่จะต่อกรกับบาร์เซโลนาได้จริงๆ ประตูที่2นะครับในนาทีที่ 17 มันก็เกิดขึ้น แต่ก่อนหน้านั้นนะครับเกมรุกของบาร์เซโลนาก็ทำได้ต่อเนื่อง ตัดเกมได้ต่อเนื่องเหมือนกันทำเกมได้ตัดเกมไล่ press และที่สำคัญนะครับบาเลนเซียเองไม่สามารถที่จะเอาบอลโต้กลับขึ้นไปได้ พยายามไหมพยายามแล้ว แต่ไม่สามารถแก้จังหวะล้ำหน้า ดักล้ำหน้าของแนวรับของบาเลนเซียได้ พยายามแล้วแต่ไม่ไปไม่ได้จริงๆ พอเก็บบอลไว้กับตัวพอจะจ่าย พอเงยหน้าขึ้นมาจะเห็นเลยว่าล้ำหน้าอยู่ก็ไม่จ่าย พอไม่จ่ายพอช้าก็ถูกนักเตะของบาร์เซโลนาลุมเข้ามาแย่ง สุดท้ายก็เสียบอลกลับไป เกมมันเป็นอยู่แบบนี้เลยครับสำหรับวันนี้ทั้งบาเลนเซียแล้วก็บาร์เซโลนารูปแบบเกมมันเป็นแบบนี้ และประตูที่ 2 มันก็เกิดขึ้นตรงกลางสนามนั่นแหละครับ เป็นเปรดี้เองม้วนม้วนตัวหนึ่งมาหนึ่งประมาณสักครึ่งรอบอะแล้วค่อยเปิดไปหาตัวของราฟินยา ในกรอบเขตโทษนั่นแหละ ปรากฏว่าตัวของ ราฟินยาเองครับพอหันมาได้ นะครับพอหันมาได้เนี่ยผมนึกว่าจะแปะบอลสั้นๆให้กับเฟอร์มินโรเปสที่รออยู่หน้ากรอบเขตโทษ แต่ปรากฏว่าพอเขา จับบอลจังหวะแรกแล้วไม่มีใครเข้ามาเร็วอะ ราฟินยามีเวลามากพอที่จะหันหน้าเข้าหากรอบเขตโทษ พอหันหน้าเห็นตัวของรามินยามาลอยู่ทางขวาก็เปิดให้นะครับสวยๆเลย บอลผมทุกอย่างผมว่า perfect หมดตัวของรามินยามาลเองก็วิ่งเข้ามาแปจังหวะเดียวสวยเหมือนกัน แต่ติดเซฟผู้รักษาประตูแล้วบอลมันไปชนเสาแล้วก็เด้งออกมา แต่นั่นแหละครับมันไม่รอดจังหวะของเฟอร์รันตอเรสที่รออยู่แล้วก็วอลเล่สวนเข้าไป 2-0 ปรากฏว่าพอจังหวะนี้นะครับธงก็ตีขึ้นมากรรมการก็เป่านกหวีดปรากฏว่าพอภาพช้ามันจับให้เราเห็นทีละช็อตก็แล้วกัน ตั้งแต่ช็อตของเบรดี้ที่อยู่ตรงกลางสนาม เปิดบอลมาให้กับราฟินยาวิ่งโฉบเข้าไปเอาบอลจังหวะเนี้ยดูก้ำกึ่งที่สุดแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ล้ำพอจังหวะนี้ผ่านไป จังหวะที่ 2 ก็คือจังหวะที่ตัวของราฟินยาเองเปิดบอลไปหาตัวของรามินยามาล รามินยามาลไม่ล้ำครับจังหวะที่ 2 ก็ไม่ล้ำและรามินยามาลก็ยิง พอยิงไปเนี่ยจังหวะเนี้ยตัวของเฟอร์รันตอเรสก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า ดังนั้นพอยิงไปชนเสาแล้วเด้งออกมา ตัวของเฟอร์รันตอเรสซ้ำเข้าไปก็ไม่ล้ำหน้า ถ้าผ่านเงื่อนไขแรกก็คือจังหวะของตัวของราฟินยาที่รับบอลมาจากเปรดี้ถ้าจังหวะนี้หลุดออกมาคือไม่ล้ำทุกอย่างจะไม่ล้ำและเป็นประตูแน่นอนครับ ปรากฏว่า VAR ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะสุดท้ายก็กรรมการก็ ตีกรอบนะครับ แล้วก็ไปชี้ไปที่ตรงกลางสนามก็เป็นประตูของบาร์เซโลนา 17 นาที 2 ประตู ในใจคิดเหมือนกันว่า อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้สกอร์น่าจะใกล้เคียงกับในวันที่พบกับบาเลนเซียในเกม LaLiga ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หลังจากนั้นเกมมันก็ยังตกเป็นของบาร์เซโลนาเหมือนเดิมครับ และก็มาได้ ลูกที่ 3 นาทีที่ 23 ผมขอสังเกตนิดนึงตั้งแต่ลูกที่2ครับ ตั้งแต่ประตูที่ 2 ที่จุดเริ่มต้นมาจากเปรดี้ประตูที่ 2 ประตูที่ 3 แล้วก็ประตูที่ 4 มาจากจุดเริ่มต้นก็คือเปรดี้ทั้งหมด สิ่งที่ผมรู้สึกนะกับเกมรับของบาเลนเซียนั่นก็คือพอโดนประตูที่ 2 ไปแล้วเราจะเห็นว่าเปรดี้ทำอะไรบ้าง มันไม่ใช่แค่ 2 จังหวะนี้เท่านั้นนะครับ จังหวะอื่นๆก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเปรดี้อันตรายแค่ไหน แต่ไม่มีใครเข้าไปบีบเข้าไป press เลย ประตูที่ 3 เราจะเห็นว่าเปรดี้ยืนอยู่ตรงกลางสนามแล้วมีเวลาเยอะแยะมากมายเลย มีนักเตะของบาเลนเซียเองขยับขยับเข้าไป เหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้า ยืนบังบังไว้นะครับ บังบังไว้ แต่สุดท้ายครับบอลจากเปรดี้และก็เป็นตัวของ เฟอร์มินโรเปสที่เขาชี้ แบ็กซ้ายของบาเลนเซียเองก็ไม่ได้วิ่งหุบเข้าไป และผมก็ไม่รู้ว่าแกชี้อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกัน สำหรับแบ็กซ้ายของบาเลนเซียคือ 1 คือไม่ปล่อย คือปล่อยให้ตัวของ เฟอร์มินโรเปสเนี่ยวิ่งเข้าไปหุบเข้าไปไปดวลกับเซนเตอร์ของบาเลนเซีย เซนเตอร์ของบาเลนเซียเองก็ขยับมาแต่ไม่ทัน พอไม่ทันครับบอลจากเท้าของเปรดี้น้ำหนักดีมาก น้ำหนักดีจริง ๆ ทิศทางทุกอย่างเป๊ะไปหมด เฟอร์มินโรเปสเองที่หลุดเข้าไปก็สุดจริง ๆ คือจังหวะนี้ถ้าเฟอร์มินโรเปสยิงออกหรือแตะบอลไม่ดีจังหวะแรกเนี่ยผมว่าจังหวะนี้มันก็เสียไปเหมือนกัน พอจุดจบของเฟอร์มินโรเปสทำได้ดี มัน perfect ไปหมดเลย ผมชอบประตูนี้มาก ๆ เหมือนกันนะ เป็นหนึ่งในประตูวันนี้ที่ผมรู้สึกว่าถ้าให้เลือกนะ ผมขอเลือกประตูเนี้ย มัน timing ทุกอย่างมันพอดีเลยครับ พอเปิดมาแล้วตัวของเฟอร์มินโรเปสก็กระดกบอลแตะบอลหลบนะ แตะบอลหลบผู้รักษาประตูไปนิดนึงก่อนที่จะยิงเข้าไป ผมชอบจังหวะ open play การเล่นมาก อาศัยกันอยู่แค่ 2 คนเล่นกันไม่กี่จังหวะก็ได้ประตูแล้ว 3 ประตูต่อ0ทั้งที่ยังไม่ครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำผมว่าเกมมันเริ่มขาดแล้ว และแนวรับของบาเลนเซียเองดูยุ่ยยุ่ยอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าเฟอร์มินโรเปสเองทำไมมีพื้นที่เยอะขนาดนั้น มิดฟิลด์ตรงกลางสนามมีเยอะเหมือนกัน แต่ไม่ได้ลงมาช่วย ปล่อยให้หน้าที่หลักกลายเป็นของเซนเตอร์ไปทั้งหมด มันก็เลยอย่างที่เห็นผมว่าเหมือนแยกกันเล่นเหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับในทีมของบาเลนเซียเอง ประตูที่ 4 ก็ตามมาในนาทีที่ 30 และก็ไม่ใช่ใครครับ เป็นตัวของเฟอร์รานตอเรสกดแฮตทริกเข้าไป และจุดเริ่มต้นก็ไม่ใช่ใครครับ ก็เป็นเปรดี้อีกเหมือนกัน เปรดี้เองโยกตัวเองมาอยู่ประมาณทางฝั่งขวาของสนามก็เปิดเข้าไป ไปหาตัวของราฟินญานะครับ ราฟินญาเองก็แตะบอล ผมว่าไอ้จังหวะการเล่นแบบนี้มัน คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นบาร์เซโลนาทำจังหวะนี้คือถ้ามันแน่นจริงนักเตะของบาเลนเซียเองยืนกันเป็นแนวก็จริงแต่จะใช้จังหวะต่อบอลเร็วๆแบบนี้คือชิ่ง 1-2 แล้วก็หลุดเข้าไปแปะบอลคนแรกคนที่2วิ่งขึ้นมาเติมแล้วก็ชิ่งบอลแล้วก็หลุดเข้าไปจะเป็นลักษณะนี้ก่อนที่จะได้ประตูนี้นะครับพอประตูนี้มันเป็นแบบนี้แล้วก็ฟอร์เรน ตอเรสซี่รออยู่แล้วอ่ะยิงคมมาก คือบอลมันไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ทิศทางทุกอย่างมันเป๊ะไปหมดเลยแล้วก็เป็นแฮตทริกของตัวเขาเองด้วยในเกมนี้ประตูที่4ของบาร์เซโลนาก็มาในจังหวะที่ผมว่า ถามว่าเหมาะไหมมันก็เหมาะแหละ4ประตูแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองและโอกาสที่จะเกิดประตูที่5มันก็เกิดขึ้นเหมือนกัน ในเกมนี้หลังจากที่ได้4ประตูผมว่าเกมมันจบแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปจบที่สกอร์ที่เท่าไหร่หลังจากนั้นเองบาร์เซโลนาเองก็ไม่ได้ลดจังหวะการเล่นของตัวเองลงนะแต่ว่าเริ่มผ่อนเกมลงสักนิดนึงแต่ว่ามีโอกาสก็จะบุกเข้าไปทำเหมือนกันยังคงเล่นปกติแล้วรอดักจังหวะ บาเลนเซียเองพยายามจะสู้แล้วพยายามแล้วนะครับพยายามจริงๆแต่ว่าอย่างที่ผมพูดไปนะครับเวลาที่พวกเขาได้บอลเนี่ยจะเอาบอลขึ้นไปเนี่ยก็โดนกับดักล้ำหน้า พอกับดักล้ำหน้าทำงานปุ๊บจ่ายไม่ได้เก็บบอลไว้กับตัว ก็เรียบร้อยครับถ้าฝืนจ่ายก็ล้ำหน้ามีอยู่เท่านี้เลยครับเกมของบาเลนเซียในวันนี้แกะไม่ออกจริงๆกับจังหวะดักล้ำหน้าของบาเลนเซีย ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วแต่ว่าครึ่งแรกนี่มีโอกาสได้ยิงนะแต่เป็นวอเจกเซสนี่ที่มีโอกาสได้เซฟด้วยในครึ่งแรกจบเกมในครึ่งแรกนะครับบาร์เซโลน่านำอยู่4-0แล้วก็รูปแบบเกมที่เหนือกว่าบาเลนเซียมากพอสมควรเลย เริ่มเกมครึ่งหลังมานะครับก็ยังคงเป็นบาเลนเซียเองที่ยังไม่สามารถที่จะแก้จังหวะไอการดัน line up ขึ้นมาแล้วจะแก้ press ให้ได้แต่พยายามเล่นเกมรุกมากขึ้นนะครับครึ่งหลังเองของ บาเลนเซียและก็แต่สุดท้ายครับก็ถูก บาร์เซโลนายิงประตูที่5จนได้จากตัวของรามินยามาลก่อนหน้านั้นเองนะครับรามินยามาลเองมีโอกาสหลายครั้งต่อหลายครั้งเหมือนกันผมรู้สึกว่า เพื่อนๆเองนะครับเพื่อนๆเองก็พยายามปั้นรามินยามาลเหมือนกันพยายามจะออกบอลให้เขามากขึ้น และก็เป็นรามินยามาลนะครับที่ซัดประตูที่5เข้าไปแต่ก่อนที่จะได้ประตูที่5ผมชอบจังหวะหนึ่งที่รามินยามาลเองครับ คล้องบอลมาแตะบอล คือคล้องบอลมาแล้วเข้าซ้ายก่อนที่จะปั่นหนีผู้เล่นของบาเลนเซียไปบอลทุกอย่าง perfect คมกริบหมดแล้วสุดท้ายบอลไปชนเสาครับ คือวันนี้ผมว่าอาจจะไม่มีโชคกับรามยามาลก็ได้แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นรามินยามาลที่ซัดเข้าไปได้บอลที่รามินยามาลซัดเข้าไปนะครับบอลมันเริ่มมาจาก ตรงกลางสนามแล้วก็เป็นตัวของเฟอร์ราน ตอเรสที่ลงไปรับบอลมาแล้วก็เล่นไหลต่อไปให้กับตัวของราฟินยาแตะมาหาตัวของรามินยามาลก่อนที่ยามาลเองจะยิงเร็วทันที บอลเนี่ยมันเหมือนจะเบาเกินไปด้วยซ้ำแต่ว่าจังหวะที่บอลมันพุ่งไปเนี่ยมันไปโดนขาสะกิดขาของผู้เล่นบาเลนเซียแล้วมันเปลี่ยนทางนิดนึงอ่ะ ผู้รักษาประตูโชคร้ายจริงคือตอนแรกกับผมเข้าใจว่าทำไมถึงปัดไม่ออกแต่ปรากฏว่าพอไปดูภาพช้าทีๆกันเนี่ยเราจะเห็นว่าจังหวะที่ผู้รักษาประตูอ่านเกมอยู่แล้วนะครับบอลของยามาลเนี่ยมันพุ่งไปเนี่ยมันจะพุ่งไปทางขวามือดังนั้นตัวเขาเนี่ยจะทิ้งตัวไปทางขวาอยู่แล้ว ปรากฏว่าพอมันฉลับนิดนึงเนี่ยบอลมันเปลี่ยนทางมาทางด้านซ้ายครับไอ้จังหวะที่เขาจะทิ้งตัวไปแล้วจะกลับมามันไม่ทันจริงๆพยายามจะเอามือไปกวาดบอลมาก็กวาดไม่ออก น่าเห็นใจมากครับก็เสียประตูที่5ให้กับบาร์เซโลนาไป5-0แล้วก็เป็นความสำเร็จของยามาลด้วยนะครับพยายามมาทั้งเกมนะแล้วก็มาประสบความสำเร็จจากประตูนี้หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของราฟินยาคูบาซี่โอ้โหหลายคนเลยที่เปลี่ยนออกไปแล้วก็ส่งบรรดาผู้เล่นตัวสำรองลงมาในเกมนี้ เกมมันก็ขยับกันอยู่แบบนี้โดยที่ตัวของบาเลนเซียเองขยับจะทำเกมรุกมากขึ้นแต่สุดท้ายครับโดนจังหวะดักล้ำหน้าของบาร์เซโลนาเล่นงานทั้งหมดเลย ทั้งหมดจริงๆคือมันแก้ไม่ได้จริงแก้ไม่ได้จริงๆทั้งเกมเลยมีโอกาสหลุดเข้าไปซัดเป็นประตูด้วย2ครั้งแต่สุดท้ายทุกครั้งที่เกิดขึ้นล้ำหน้าทั้งหมด พยายามแล้วนะครับพยายามจะทำให้เร็วแล้วพยายามจะเช็คไลน์ตัวเองแล้วแต่สุดท้ายก็โดนกับดักล้ำหน้าของบาร์เซโลนาเล่นงานอยู่ดีเกมนี้ยอดเยี่ยมจริงๆผมว่าเป็นอีกเกมนึงที่บาร์เซโลนาทำได้ยอดเยี่ยมมากครับแล้วก็โดยเฉพาะตรงกลางสนามการมีพื้นที่ให้เล่นของเปดี้ อย่างที่เห็นในครึ่งแรกครับมันเลยผลมันก็เลยออกมาอย่างที่เราเห็น ก็ย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบาร์เซโลนาที่เอาชนะบาเลนเซียไปได้ถึง5-0สภาพทีมของบาเลนเซียเองผมว่าก็หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน กับอันดับใน LaLiga เองก็อยู่อันดับที่19นะ ก็ว่ากันไปนะครับในเรื่องของ LaLiga แล้วก็การหนีตกชั้นของบาเลนเซียด้วยในซีซั่นนี้ส่วนบาร์เซโลนาเองนะครับเกมต่อไปจะเล่นเกม LaLiga กับเซบีย่าในคืนวันอาทิตย์ช่วงเวลาก็ประมาณ 3:00 นตามเวลาของบ้านเราและที่สำคัญนะครับสัปดาห์นี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นและน่าสนใจนั่นก็คือการพบกันของแอตมาดริดกับตัวของ เรอัลมาดริดด้วยถ้าคู่นี้ผลที่ดีที่สุดของที่คู่นี้แล้วจะดีต่อบาร์เซโลนานั่นก็คือทั้งคู่เสมอกันแบ่งกันไปคนละแต้มและบาร์เซโลนาเองไปตามนัดหมายนั่นก็คือเก็บ3คะแนนถ้าทำได้แบบนี้ทุกอย่างมันเป๊ะไปตามนี้นะโอ้โหผมว่าซีซั่นนี้สนุกจริงๆสนุกจริงๆนะเดี๋ยวรอติดตามกันละกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับขอฝาก สนับสนุนช่องของผมด้วยตาม QR code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทุกๆการสนับสนุนด้วยทุกๆกำลังใจด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกหรือกด Super Thanks ให้กันได้ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรประการใดเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ